เธอคลิปนี้ฉันจะมาถาม เพื่อนสายฝอนะที่ ได้แฟนดี support ครอบครัวเราดีอย่างนี้ แต่ว่ามีลูกของเราเนี่ย ซึ่งคอยที่จะต้องการโน้นนี้นั้น สร้างประเด็นใช้เงินตลอดเว มีฝอคนไหนเจอเหมือนฉันบ้าง ก่อนเนี้ยที่ฉันยังไม่ได้แฟนคนเนี้ยนะคือฉันก็เห็นฉันรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งใช่ปะเขาได้แฟนฝรั่ง เสร็จแล้วเขามีลูกชาย2 คน เขาก็ ต้องคือลูกชายเขาอะ อยากได้นู่นอยากได้รถมอเตอร์ไซค์แบบ สวยๆอย่างเงี้ยก็ไม่วัยรุ่นนะ20 กว่าแล้วนะ คือเขาก็อยากได้นู่นนี่นั่นนะ นางอะ ก็ขอแฟนเอามาให้ลูก ซึ่งแฟนนางก็ใจดีนะใจดี ให้ ซื้อให้ลูกลูกอยากได้ก็ซื้อให้เนี้ยเธอ บางทีฉันว่าเธอมันเหมือนคล้ายๆกับ อะไรนะ ทุกขลาภ คล้ายๆทุกขลาภอะเธอเข้าใจปะ คือที่ตอนที่เรายังไม่มีอะไอ้ลูกเรามันก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะเธอแต่พอตอนเรามีแล้วมันก็อยากได้นู่นนี่นั่นอะไรของมันขึ้นมานะแล้วพอเราจะไม่ให้นะก็เหมือนคล้ายๆว่าจะรู้สึกผิดนะ แต่ตัวเราเองเนี่ยเราใช้ธรรมะนำทางก็คือว่าเราตัดสินจากความจำเป็นว่า สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมันจำเป็นกับชีวิตเขาไหม ถ้าซื้อมาแล้วมันได้ใช้จริงไหมอะไรเราจะตัดสินจากตรงนี้มากกว่า เราจะไม่ตามใจแบบ ทุกอย่าง 100% ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เรานะทำไมแบบพวกสายฝอที่ได้แฟนแบบใจดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะเจอลูกอ่ะลูกของเราอ่ะลูกของฝ่ายหญิงของเราลูกติดของเราเนี่ย มันเป็นฝ่ายขอเงินเขาอะไรอย่างเงี้ยเธอบางทีเราก็มีความเกรงใจนะแต่เหมือนแฟนเราเนี่ยบางอย่างลูกชายเราอยากได้ของอะไรอยากได้โน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยอยากได้โทรศัพท์อย่างเงี้ยเขาก็ซื้อให้นะแต่เราก็จะ เราผ่านการพิจารณาของเราก่อนว่ามันจำเป็นไหมอะไรไหมแต่ว่าของทุกอย่างที่ซื้อให้เนี่ย เราไม่ได้ซื้อของแพงบอกไว้ก่อนเลยว่าเราซื้อให้ตามความจำเป็นที่ใช้งานณขณะเวลานี้อันนี้คือเรานะ แต่เธอ ยังไงก็ไม่รู้เนาะ ทำไมเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับสายฝอ งงไหมลูกของเรากลับเป็นคนที่ใช้เงินมากกว่าเราเธอนึกออกว่ามันเป็นอย่างนั้นไปอ่ะเธอคราวนี้เราก็อยากจะเตือนทุกคนนะที่ว่าเป็นเจอสถานการณ์อย่างเราอ่ะเธอต้องพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลนะไม่ใช่เธออะไรก็เธอก็ตามใจลูกยิ่งลูกโตแล้วอ่ะแบบ โตแล้วว่า20 อัพอ่ะถึงวัยที่เขาต้อง ทำงานแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยแต่เราก็จะไม่ support แล้วนะแต่ว่าลูกสาวเราตอนเนี้ยคือเขาเพิ่งเรียนจบใช่ปะ เพิ่งเรียนจบแล้วเขาก็เพิ่งเริ่มหางานทำเพิ่งเริ่มได้งานทำว่างั้นเถอะ แล้วช่วงแรกๆเนี่ยเราก็ต้อง support เขาไปก่อนเพราะเขายังไม่มีเงินตามความเป็นจริงอะเนาะลูกเขายังไม่มีเงินเราก็ต้องช่วยเขาไปก่อน เงินก็คือแฟนเราอะแฟนเราช่วยเขาอะไรอย่างนี้ เราก็ต้องขอบคุณแฟนเราเนี่ยที่ support ลูกครอบครัวของเราทุกทุกอย่างเลย คือดีต่อใจเรามากเลยนะเอาจริงๆเธอเนี่ย เธอเริ่มจากคลิปที่แล้วที่ฉันบอกว่าเราเลือกคู่จากความมั่นใจในความดีงามของเราเราถึงจะได้คนดีสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยเราถึงบอกทุกคนไว้ว่าเน้นย้ำว่า มั่นใจว่าตัวเองดีก่อน แล้วค่อยคิดเริ่มต้นเปิดใจหา แฟนฝอนะ ใจเย็นๆถ้าคนนี้มันไม่ใช่มันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเอ๊ะเนี่ย การปล่อยวางกับปล่อยผ่านนี่มันเส้นยาแดงนะมันเป็นปัญหากันแบบเหมือนเส้นยาแดงอะคือ เธอต้องแยกแยะนะว่าการปล่อยวางกับปล่อยผ่านมันไม่เหมือนกันนะถ้าเธอรู้ว่าคบกันใหม่ๆมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยปัญหานี่ค่อนข้างจะแบบว่าสร้างความอึดอัดใจคับแค้นใจให้กับเธอตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยแสดงว่ามันไม่ใช่แหละเธอต้อง ใช้เซนส์ดีๆที่ดีงามของตัวเองนะพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องนี้เราก็ขอให้ทุกคนนะคะใจเย็นๆหน่อยมันไม่นานเกินไปหรอกที่เราจะได้พบคนดีคู่ที่ดีนะมันไม่นานเกินไปแต่ใจเย็นนิดนึงเราย้ำเลยว่าอย่าปล่อยผ่านอะไรที่มันไม่เข้ากับเราไม่ได้แต่แรกอย่าปล่อยผ่าน มันไม่มีทางดีขึ้นฉันจะบอกเธอเลยโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีจ้ะ